สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ เราเริ่มต้นด้วยภารกิจของแม่ทัพภาคที่สาม ซึ่งได้ติดตามสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกำชับหน่วยในพื้นที่สกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สาม เดินทางตรวจเยี่ยมหน่วยทหารในสังกัดพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีชายแดนติดต่อกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา รวมระยะทางประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นดินประมาณ สามร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร และเป็นแม่น้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สามได้กำชับให้ทุกหน่วยที่มีพื้นที่ตามแนวชายแดน เพิ่มมาตรการอย่างเข้มงวดในการสกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายของกลุ่มแรงงานต่างด้าว ซึ่งหากพบการกระทำความผิดให้ดำเนินการตามกฎหมายและส่งตัวกลับประเทศต้นทางทันที แม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และทำนุบำรุงสืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนา พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เป็นประธานในพิธีถวายผ้าไตรกฐินพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ขอรับพระราชทานผ่านราชเลขานุการในพระองค์ เพื่อนำมาทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสณวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นการทำนุบำรุง สืบสานวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีในพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ แก่พุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ วัดยะหาประชาราม ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา โดยในการทอดกฐินครั้งนี้สามารถรวบรวมบริวารกฐิน มียอดรวม แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทซึ่งวัดยะหาประชารามจะได้นำไปทำนุบำรุงและบูรณะอาราม ตลอดจนศาสนสถานที่ชำรุดเสียหายภายในวัดต่อไป จากนั้นแม่ทัพภาคที่สี่ได้เดินทางเป็นประธานในพิธีทอดกฐินประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม ที่กองทัพภาคที่สี่จัดขึ้นเพื่อให้ผู้มีจิตและกำลังศรัทธาถวายปัจจัยสมทบทุนเพื่อนำไปบูรณะทำนุบำรุงศาสนสถานพัฒนาวัดนาทวีให้เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยพุทธในพื้นที่โดยมีข้าราชการทหารครอบครัวกำลังพลของกองทัพภาคที่สี่ผู้มีจิตศรัทธาและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่นาทวีจังหวัดสงขลารวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวซึ่งสามารถรวบรวมยอดปัจจัยในการทำบุญได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ หน่วยทหารของกองทัพยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่อง กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลตามแผนงานโครงการงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านโรงวัวหมู่ สิบสอง ตำบลเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนซึ่งล่าสุดดำเนินการแล้วเสร็จ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีผู้ได้รับผลประโยชน์ สองร้อยห้า ครัวเรือนคิดเป็นประชากร ห้าร้อย คนค่ะ กรมพัฒนาที่สองเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาหลังมวลน้ำไหลเข้าพื้นที่เอ่อล้นท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนโดยกรมพัฒนาที่สองได้ร่วมกับคณะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติแจกจ่ายน้ำดื่มและถุงยังชีพให้กับชาวบ้านช่องโคตำบลท่าช้างและผู้ที่ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ชุดบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามจัดกำลังพลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากมวลน้ำที่เพิ่มระดับขึ้นโดยช่วยกันขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงพร้อมทั้งจัดกำลังพลวัดระดับมวลน้ำจากแม่น้ำมูลที่กำลังเพิ่มระดับขึ้นอีกทั้งยังร่วมกับชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยแจกข้าวกล่องและข้าวสารอาหารแห้งให้กับประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักได้ณบ้านหนองโจดตำบลลำมูลอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา กองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดนำกำลังพลจิตอาสาเข้าช่วยสร้างคันตลิ่งกั้นน้ำเนื่องด้วยตลิ่งริมแม่น้ำบางปะกงในพื้นที่ตำบลบางไผ่จังหวัดนนทบุรีเกิดการทรุดตัวและพังทลายจากปริมาณน้ำในแม่น้ำบางปะกงที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้มีน้ำทะลักเข้าสู่พื้นที่การเกษตรและหากปล่อยไว้ก็จะส่งผลเสียหายต่อชุมชนใกล้เคียง คุณผู้ชมคะตอนนี้ในโลกออนไลน์นะคะแห่ชื่นชมทหารนายหนึ่งที่มีหัวใจจิตอาสาจอดรถลงไปช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์อุบัติเหตุรถชนค่ะ เราดูภาพไปพร้อมกันเลยนะคะนี่คือภาพที่ปรากฏเผยให้เห็นถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาเช้าเลยค่ะ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีในระหว่างที่นายทหารคนหนึ่งกำลังเดินทางไปปฏิบัติงานประจำวันเขาได้พบเจอกับอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์บนสะพานสูงในกลางเมืองพิษณุโลกนายทหารคนดังกล่าวก็เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันทีนะคะซึ่งภายหลังเราทราบชื่อว่านายทหารคนนี้คือร้อยโทปิยพลศักดิ์ศรีสมรองผู้บังคับหมวดเสนารักษ์กองร้อยสนับสนุนการช่วยรบกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สี่กองพลทหารราบที่สี่ซึ่งได้เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนและปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บขั้นต้นก่อนนำตัวผู้บาดเจ็บส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลค่ะ โดยประชาชนหลายคนนะคะที่ได้เห็นโพสต์นี้ได้เห็นการแสดงการช่วยเหลือครั้งนี้ต่างโพสต์ข้อความชื่นชมในความมีน้ำใจของนายทหารคนดังกล่าวที่มีหัวใจจิตอาสามานั่งปฐมพยาบาลดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มความสามารถทั้งๆที่อากาศก็ร้อนค่ะซึ่งถือว่าความมีน้ำใจของจิตอาสาท่านนี้นะคะสามารถช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บได้อย่างทันท่วงทีอีกด้วย พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนต่อค่ะ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่าเราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือจุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
ยังอยู่ด้วยกันต่อกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะคะสำหรับรายงานพิเศษของเราในวันนี้ค่ะเรามีน้องนักศึกษาวิชาทหารที่จะมาบอกเล่าให้เราฟังนะคะถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ชาติไทยค่ะคุณผู้ชมโดยเป็นประวัติศาสตร์ณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสวนบูรพาประชาภักดีตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ถวายความเคารพ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตรงหน้าอนุญาต มือลง
สวัสดีครับกับผมนักศึกษาวิชาทหารพานุสุสกและ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงกัญญาณีโตสาลีค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีพระนามเดิมว่าพระนเรศ หรือพระองค์ดำ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด ที่พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลก มีพระเชษฐคินีคือพระสุพรรณกัลยา มีพระอนุชาคือ สมเด็จพระเอกาทศรสหรือองค์ขาว เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ครองราชสมบัติ สิบห้า ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริพระชนพรรษา สี่สิบเก้า พรรษา
การประกาศอิสรภาพเมื่อวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีวอกพุทธศักราช สองพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
ทรงแจ้งเรื่องให้คนทั้งปวงที่มาชุมนุม ณ ที่นั้นทราบว่า พระเจ้านันทบุเรงคิดประทุษร้ายต่อพระองค์ จากนั้นพระองค์ได้ทรงหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยสุวรรณภิงคาร หรือพระเต้าน้ำทองคำ ประกาศแก่เทพยดาฟ้าดินว่า ด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้ครองอยู่ในสุจริตมิตรภาพขัตติยราชประเพณี เสียสามัคคีลดธรรม ประพฤติพาลทุจริตคิดอันทำอันตรายแก่เรา ตั้งแต่นี้ไป กรุงศรีอยุธยาขาดไมตรีกับกรุงหงสาวดี มิได้เป็นมิตรร่วมสุวรรณปฐพีเดียวกันดุจดังแต่ก่อนสืบไป
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินมาประทับในพลับพลาหลังนี้ เพื่อทรงเปิดศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งภายในอาคารพลับพลาได้จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคงในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลตรีสุขสันต์ หนองบัวล่าง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ได้เป็นผู้ดำริริเริ่มในการบูรณะโครงสร้างหลักของอาคารพลับพลาที่ประทับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีธราพงษ์ มะระคำ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ได้ดำเนินการสานต่อเพิ่มเติม ในเรื่องการตกแต่งภายในอาคารพลับพลาที่ประทับ และการพัฒนาภูมิทัศน์ภายนอกให้มีความโดดเด่นสวยงาม และได้ตั้งชื่ออาคารพลับพลาที่ประทับหลังนี้ว่า อาคารประชาภักดี
ค่ะและนั่นคือน้องๆนักศึกษาวิชาทหารจากศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสอง ซึ่งต้องขอแสดงความชื่นชมนะคะที่น้องๆมีความรักรู้คุณค่าของประวัติศาสตร์ชาติไทยและสามารถเล่าออกมาได้อย่างชัดเจนวันนี้รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนหมดเวลาแล้วค่ะขอลาคุณผู้ชมด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
รั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่